สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพ็ญไพลินเพียรเสมอ รหัส เจ สองศูนย์ห้าหก โรงเรียนหัสดินศึกษา ดิฉันมีความคิดว่าการนำ LASER MODEL มาใช้ในกระบวนการสร้างกลยุทธ์ในการวางแผนเพื่อพัฒนาการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีในโรงเรียน เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ซึ่งมีองค์ประกอบอยู่ ห้า องค์ประกอบพื้นฐานนั้น ดิฉันมีความเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละองค์ประกอบนั้นมันสำคัญทั้งนั้นเลย เช่น องค์ประกอบทางด้านหลักสูตร ทางโรงเรียนควรจะมีหลักสูตรที่สนับสนุนภารกิจวิสัยทัศน์เป้าหมายของโรงเรียนคุณภาพ วิทย์ คณิต และเทคโน ตามมาตรฐานของสสวท ฉะนั้นหลักสูตรจึงต้องประกอบไปด้วยหน่วยการเรียนรู้แบบสืบเสาะ มีสื่อ มีแหล่งเรียนรู้ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการเรียนรู้แบบสอบสวน หรือทำการทดลอง มุ่งให้เกิดการคิดรวบยอด อันนี้เห็นด้วยนะคะ ข้อที่สอง องค์ประกอบในการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรนั้น สถานศึกษาควรเตรียมครูให้พร้อมและให้เข้าใจในหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งเอกสารประกอบหลักสูตรที่จะเกิดขึ้นในห้องเรียน ครูก็ควรจะมีการพัฒนาวิชาชีพเพื่อให้มีความพร้อมและมั่นใจในการสอน ถึงจะเกิดความสำเร็จตามเป้าหมาย อันนี้ก็เห็นดีด้วยนะคะ ข้อที่สาม องค์ประกอบด้านการสนับสนุนสื่อและแหล่งเรียนรู้ อันนี้ก็สำคัญสำหรับให้เด็กได้สืบเสาะหาความรู้ ซึ่งควรมีศูนย์สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ให้เพียงพอ ข้อที่สี่ องค์ประกอบทางด้านบริหารจัดการและสนับสนุนจากชุมชน อันนี้ก็เห็นดีด้วยค่ะ เราควรมีส่วนร่วมกับบุคคล กลุ่มคนหรือองค์กรในชุมชนนั้นๆ เพื่อสร้างสัมพันธภาพกับชุมชนให้กว้างขวางขึ้น และสร้างความตระหนักของการศึกษา SMT ให้เกิดขึ้นในชุมชน อันนี้ก็เห็นดีด้วยค่ะ เพราะว่าชุมชน มีความสำคัญ เพื่อให้เด็กได้ เรียนรู้ศึกษาค้นคว้าจากชุมชนที่ โรงเรียนสังกัดอยู่ ข้อที่ห้า องค์ประกอบทางด้านการวัดและประเมินผล ซึ่งจะแตกต่าง จาก การทดลองหรือการทดการทดสอบทั่วๆไป เพราะว่าการประเมินผล สำหรับการสร้าง สนับสนุน SMT นั้นจะเน้นที่การสืบเสาะ มีการสร้างแผนการประเมินที่แข็งแกร่ง เพราะว่าการเรียนรู้ของนักเรียนนั้น เราควรจะมีการวัดประเมินผลในแต่ละวัน เพื่อให้เกิดความแม่นยำขึ้น ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ